มื้อนี้พามาเก็บเห็ดนะคะ เห็ดก็อืดอืดพี่น้อง มันบ่ทันได้ฮ้อนยามมันออกหลาย เฮ้ย เมื่อยล่ะ เก็บเห็ด ไปส่ำนี่ล่ะ เบิ่งป่าแน่ อุดมสมบูรณ์คักพุ้น แต่ยังไม่เจอเห็ดอีกนะคะ เพิ่งได้เคิ่งกะต่าพี่น้อง เบิ่ง มื้อนี้ครัวเจ้อ่อนพามาชมป่าเห็ดค่ะ หายากยาก มันบ่แม่นยามเห็ดออกหลายเด้พี่น้อง แต่ก็มีแต่ดอกสวยๆ เห็ดหน้าแล้ง เบิ่งให้เม็ด พี่น้อง อันนี้เห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่ อันนี้เห็ดเผิ้งเต่า อันนี้เห็ดถ่านค่ะ อันนี้เห็ดแดง ได้แกงแล้วพี่น้อง ได้แกงแล้ว เบิ่งป่าแน่ อุดมสมบูรณ์บ่พุ้น อุดมสมบูรณ์เด้อพี่น้อง ยังบ่เจอเป้าหมาย ไปหาต่อ หาเห็ดต่อ